สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาลหวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะนี่คือรายการตรีเพชรเกร็ดทำกินนะครับ รายการที่นำเสนอเรื่องธุรกิจค่ะ คราวที่แล้วนี้เราพูดกันไปว่าเวลานี้หลายคนอาจจะตกงาน หลายคนอาจจะรายได้หดลดลงไปได้เงินเดือนไม่เต็มที่นะครับ หลายคนเลยจำเป็นต้องหาอาชีพใหม่หรืออาชีพเสริม เราได้แนะนำไป5อาชีพแล้วเดี๋ยวจะแนะนำต่อนะคะทวนสักนิดนึง ใครมีฝีมือให้ทำอาหารทำขนมขาย ซึ่ง ตรงนี้จากตัวอย่างที่เคยมีนะคะขอบอกเลยว่า ทำไม่เป็น เปิด YouTube เลยค่ะ เปิดเลย ใน YouTube นั้นจะบอกวิธีการทำขั้นตอนโดยละเอียด ลองไปทำตามดูแล้วก็ชิมดู ถ้ารสชาติมันยังไม่ได้ที่ตามที่เขาเขียนไว้ก็ลองใช้รสชาติของเราเอง ที่เรามั่นใจว่าลิ้นเราดีชิมอะไรว่าอร่อยแล้วอร่อยจริง อาจารย์เสรีเป็นคนหนึ่งที่ทำมาแบบนี้นะครับ หลายอย่างเรียนมาจากแม่หลายอย่างไม่ได้เรียนมาจากแม่ หลายอย่างใช้วิธีครูพักลักจำ เวลาไปกินอะไรมานั้นก็พยายามจะใช้ลิ้นแตะแตะแตะแล้วก็ ดูว่ามันน่าจะมีมะขามเปียกมันน่าจะมีน้ำตาลปี๊บมันน่าจะมีอะไรก็ว่าไป แล้วก็ลองทำดูนะคะอาชีพที่สองที่เราแนะนำไป ขับรถรับส่งนะครับ คนแก่ไปโรงพยาบาล เราได้บอกไปแล้วว่าบางทีลูกเต้าเขาก็ไม่สะดวกนะครับ ดังนั้นถ้าเราเนี่ย ขับรถได้ดูแลคนแก่เป็นนะคะเราก็ลองไปรับจ้างดู และถ้าเกิดเราทำดีเราจะได้งานประจำนะคะได้งานประจำฟังให้ดีนะคะ แปลว่าถ้าเกิดเขาต้องไปหาหมอทุกสัปดาห์เราก็จะได้งานทุกสัปดาห์ หาอย่างนี้สัก 2-3 บ้าน แล้วเราก็ไปวันอังคารไปบ้านนี้วันพฤหัสไปบ้านนี้วันเสาร์ไปบ้านนี้ ก็จะมีงานประจำได้ อาชีพที่3รับจ้างเลี้ยงเด็กอันนี้ก็ถ้าใครคิดว่า 1เป็นคนที่วิ่งตามเด็กซนได้ทัน 2เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ 3เป็นคนที่ทนกับเสียงร้องไห้ของเด็กได้ เพราะเราเคยเจอในข่าวมากมายนะคะสำหรับคนที่รับจ้างเลี้ยงเด็ก แต่ไม่มีจิตวิทยาเด็กไม่เข้าใจเด็ก เด็กร้องไห้เด็กซนทนไม่ได้ตี ตีแรงๆเพื่อจะให้เด็กหยุดร้องไห้เพื่อให้เด็กหยุดซนอันนั้นอย่าไปทำอาชีพนี้นะคะ อันที่ 4 ถ้าเรามีบ้าน แล้วบ้านเรานั้นกว้างขวาง ได้สมมติให้ดูแล้วว่า ถ้าเราเคยมีบ้านมีลูก3คน แล้วลูกนั้นเนี่ยแต่งงานไปหมดแล้วแยกบ้านแล้ว เราก็อยู่บ้านหลังใหญ่เพียงคนเดียว หรือว่า2คนตายาย ห้องที่ว่างเอามาเปิดเป็นโฮมสเตย์นะครับ หรือเปิดสำหรับที่จะเป็นว่าห้องว่างให้เช่า แต่สำหรับการเป็นโฮมสเตย์นั้นขอแนะนำค่ะว่าถ้าจะทำให้คนพักแล้วพอใจ กรุณาปรับเรื่องห้องน้ำนะครับ เพราะคนเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ให้คนก็ให้ความสำคัญคือการมีห้องน้ำส่วนตัว เวลาที่ไปพักที่นู่นที่นี่นะครับ ดังนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะทำบ้านเราเป็นโฮมสเตย์กรุณาดูซะว่าแต่ละห้องของเราที่มีอยู่นั้น สามารถใส่ห้องน้ำในตัวได้หรือเปล่านะครับถ้าทำได้จะดีมาก อาชีพที่ 5 ลงทุนตู้หยอดเหรียญที่เราเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่า vending machine นะครับ ซึ่งอันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยก็เริ่มมีเข้ามาเยอะแล้ว แต่โอ้โหเจริญช้ามากนะครับ อาจารย์เสรีไปเรียนเมืองนอกปี 2513 กี่ปีแล้วคะ ลองนับดูนะคะ 50 กว่าปีแล้วค่ะ ตอนไปเรียนนั้นตู้เนี่ยไอ้ vending machine เนี่ยมีอยู่แล้วจำได้เลยว่าตอนไปอยู่ใหม่ๆนั้นเนี่ยไปถึงที่มหาวิทยาลัยนั้นมหาวิทยาลัยยังไม่เปิดนะคะ ดังนั้นถึงแม้จะอยู่หอพักก็ไม่มีอาหารให้กิน ก็อาศัยหยอดตู้เนี่ยแหละค่ะ vending machine เนี่ยค่ะ หยอดแซนด์วิชมากินหยอดไอ้พวก snack ต่างๆ จะเป็นถั่วลิสงคั่วขนมปังอะไรก็ว่ากันไป ก็หยอดกินจนกว่าถึงเวลาที่มหาวิทยาลัยเปิด แล้วก็เริ่มที่จะอยู่หอพัก แล้วก็มีอาหารให้กิน แต่บ้านเรานั้นแต่ก่อนหน้านี้มีการเอา vending machine มาปรากฏว่าไม่รอดค่ะ เพราะบางคนก็ไปปล้นเอาเงินที่อยู่ในตู้นะเวลาที่ตู้มันเสียหยอดเงินไปแล้วของไม่ออกมาเขาจะเขียนไว้ที่ตู้ว่าให้โทรติดต่อที่ไหน หลายคนแทนที่จะติดต่อที่เขาให้ไว้เตะตู้พังค่ะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ เราก็เริ่มมีตู้สำหรับเครื่องดื่ม กาแฟก็ดีน้ำอัดลมก็ดีและอาหารขนมนมเนยต่างๆนะครับ เอาละค่ะเรามาดูถึงอาชีพที่ 6 นะคะ เราแนะนำไปแล้ว 5 อาชีพ อาชีพที่ 6 ขายของออนไลน์ค่ะ อย่าดูถูกนะคะว่าขายของออนไลน์เนี่ยจะไม่รวย ตอนนี้มีเศรษฐีมหาเศรษฐี ขายของออนไลน์รวยมาก รวยพอสมควรเยอะเลยนะคะ พวกรวยมากส่วนใหญ่นั้นก็คือ คนที่คิดค้นสินค้าของตัวเอง แล้วก็ทำตัวเป็นเน็ตไอดอลนะครับ บางคนจะบอกว่าแหมอาจารย์พูดอย่างนี้มันก็ต้องพวกดาราใช่ไหม ไม่จริงค่ะ ที่เป็นดาราและทำสินค้าเครื่องสำอางซีรั่ม นะคะ พวกครีมต่างๆนะครับ ทำแป้งขายดีจริงไม่เถียง ทำอาหารเสริมขายดีจริงไม่เถียง แต่อย่าบอกว่ามีแต่คนที่เป็นดาราเท่านั้นจะขายของออนไลน์ได้ อาจารย์เสรีเคยจัดงานอภิปรายที่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือที่ระยอง เราเชิญแขกรับเชิญคนหนึ่งมา เป็นคนที่ไม่ใช่ดาราเลย เธอเป็นคนอ้วนค่ะ แล้วเธอก็ปรึกษาเพื่อน คิดหา อาหารเสริมที่จะลดความอ้วน และเธอก็ได้อาหารเสริมลดความอ้วนมา แล้วเธอก็กินอาหารเสริมที่เธอให้เพื่อนทำ จนกระทั่งเธอผอม หุ่นสวยเพรียวขึ้นมา แล้วเธอก็เอาตัวเองนั้นเป็นพรีเซนเตอร์ ขายดิบขายดีร่ำรวยจนกระทั่งมีเงินไปลงทุน ทำหมู่บ้านจัดสรรที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ ลองคิดดูนะคะ การที่คนเราเนี่ย จะสามารถพัฒนาหมู่บ้านจัดสรรได้ ต้องมีเงินกี่ร้อยล้านถึงจะทำได้ มันได้จากการที่เธอขายอาหารเสริมลดความอ้วนที่เธอเอาตัวเธอเองนั้น ไปเป็นพรีเซนเตอร์ อีกรายหนึ่งเคยมาออกรายการของอาจารย์เสรีนี่แหละค่ะ ไม่ได้เป็นคนดังอะไรเลย แต่เป็นคนมีความคิด จะขายรองเท้าอย่างไร ที่จะทำให้คนเนี่ยเอาไปใส่แล้วใส่ได้ไม่ส่งมาคืนเพราะรองเท้าต้องรู้ไซส์ เธอก็ทำเป็นรองเท้า ข้างหน้าเป็นยางยืด ข้างหลังเป็นยางยืด เอาเท้าใส่เข้าไป นะคะไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหน ก็สามารถจะยืดหน้ายืดหลังแล้วใส่ได้ เธอก็ขายดิบขายดี ทำหลายๆสี และสุดท้ายเธอก็เปลี่ยนดีไซน์ไอ้ตัวหัวข้างหน้าเนี่ยติดโบบ้างติดเข็มขัดบ้างอะไรบ้าง ขายดีเป็นเศรษฐีได้จากการรองเท้ายืดหน้ายืดหลังสำหรับคนที่เท้าไซส์ต่างกันและสามารถซื้อไปได้โดยมีคละสีและคละแบบค่ะ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาลหวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
เพราะฉะนั้นนะคะที่พูดให้ฟังนั้น ชวนให้ขายของออนไลน์ มีทั้งไปหาของมาขาย มีทั้งคิดสินค้าขึ้นมาเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นดาราขอให้เป็นคนที่ present เก่งๆนำเสนอเก่งๆนะฮะ ถ้าไม่ทำเองไปซื้อสินค้ามา ต้องเป็นคนเลือกเก่ง ต้องเป็นคนรู้แหล่งนะครับ เอางี้หลานสาวอาจารย์เสรีเนี่ยหนึ่งคนเลย เธอมีหัวการค้ามาก เรียนมหาวิทยาลัยนเรศวร เผอิญตอนที่เธอสอบเข้าได้นั้นซื้อรถให้เธอหนึ่งคัน เธอก็ขับรถเข้ามาในกรุงเทพ ไปไหนรู้ไหมคะ ไปสำเพ็งค่ะ แล้วเธอก็เลือกเสื้อผ้าจากสำเพ็ง แล้วเธอก็ใส่แล้วก็ถ่ายรูปใส่แล้วก็ถ่ายรูปเอาตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วเธอก็ขาย ตอนที่เธอจบมาใหม่ๆก็ถามเธอว่าจะทำงานอะไร ตอนนั้นเธอบอกเธอไม่อยากทำงานประจำถามเพราะอะไร เธอบอกเดี๋ยวไม่มีเวลามานั่งห่อของที่มีคนสั่ง ก็เลยถามไปว่า แล้วมันได้รายได้เป็นยังไงเหรอถึงได้คิดว่าจะไม่ทำงานประจำเธอตอบว่าบางเดือนที่แย่ๆหนูก็ได้กำไร 20,000 ส่วนเดือนไหนที่ดีๆหนูได้กำไร 50,000 ก็ถามย้ำอีกที ตกลงยอดขาย 20,000 หรือกำไร 20,000 ยอดขาย 50,000 หรือกำไร 50,000 เธอบอกว่ากำไร 20,000 สำหรับเดือนที่แย่ แต่เดือนที่ดีนั้นกำไร 50,000 จนกระทั่งเธอไม่คิดจะทำงานประจำ นะครับ เพราะฉะนั้นการขายของออนไลน์นั้น ถ้าเรามีเพื่อน เรียนทางด้าน Chem Tech เรียนทางด้าน food science เรียนทางด้านเภสัชอะไรพวกนี้นะครับ ลองคุยเป็นหุ้นเป็นส่วนกัน คนหนึ่งมีความรู้ก็คิดอ่านได้ว่าจะทำอาหารเสริมอะไร จะทำเครื่องสำอางอะไรนะครับ แล้วทำเสร็จแล้วก็นำเสนอ ออนไลน์นั่นแหละนะครับตอนนี้ผู้คน มีพฤติกรรมมีนิสัยในการซื้อของออนไลน์เยอะขึ้นอาจารย์เสรีก็คนหนึ่งละ ซื้อรองเท้าใส่ในบ้าน ซื้อผลไม้ ซื้ออาหารแปรรูปซื้ออาหารสดนะครับ ซื้อหน้ากากที่ใส่อยู่เนี่ย ออนไลน์ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นลองหาของมาขายหรือพัฒนาสินค้าขึ้นมาขายออนไลน์ได้ ดูนะครับว่าคำอธิบายเขาเขียนว่ายังไง ยุคนี้ที่อินเทอร์เน็ตกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว การขายของออนไลน์จึงเป็นหนทางสร้างรายได้ที่น่าสนใจอย่างมาก ด้วยความที่เริ่มต้นง่ายใช้เงินลงทุนไม่มาก เพราะมันไม่มีหน้าร้านเราไม่ต้องไปเช่าพื้นที่นะครับ แถมมีโอกาสทำเงินได้สูงจึงเป็นอาชีพเสริมที่เหมาะกับผู้สูงอายุ ที่จริงเหมาะกับทุกคนล่ะค่ะ ถ้าไม่รู้จะขายสินค้าอะไรดีก็อาจจะลองเลือกขายสินค้าที่ตัวเองมีความสนใจหรือมีความรู้ผลิตภัณฑ์นั้นๆดู ก็เหมือนอย่างคนที่เล่าให้ฟังเนี่ย เธอเป็นคนอ้วนแล้วเธออยากจะหุ่นดี เธอจึงคิดหา อาหารเสริมที่จะลดความอ้วน และเมื่อเธอหาเจอเธอก็เอาตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ จากการที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์นั้นสุดท้ายเธอขายได้มีเงินเพียงพอไปทำอสังหาริมทรัพย์ อีกคนหนึ่งก็คือขายรองเท้าเคยมาออกรายการเรา เธอเล่าให้ฟังว่าความคิดของเธอคือ ต้องการขายรองเท้าที่ทุกคนใส่รองเท้าเบอร์5 6 7 8 สามารถใส่ได้เธอทำยืดหน้ายืดหลังแล้วก็เวลาที่จะไปไหนพกไปไหนก็ม้วนๆเหลือเล็กแค่นี้ค่ะ ประมาณกำปั้นเนี่ยยัดใส่กระเป๋าไป แล้วก็ไปใช้ที่ไหนก็ได้นั่นก็ขายดีนะครับ อีกรายหนึ่งนั้นเป็นเภสัชกรค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปทำผ้าพันคอ ที่มีกลิ่นที่ชวนทำให้ ไม่อยากอาหารแล้วก็ทำให้ลดความอ้วนได้นั่นก็รวยเหมือนกันนะคะ หาเงินได้เยอะเลยค่ะเอาละค่ะต่อไปนะครับ อาชีพที่7เปิดร้านขายของร้านอาหารร้านกาแฟ เขาบอกว่าการเปิดร้านขายของร้านอาหารร้านกาแฟเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สร้างรายได้ที่น่าสนใจนะครับ แต่ต้องมีที่มีทางมีทำเลดีๆนะคะ คือถ้าจะต้องไปลงทุนซื้อตึก นะคะ ไม่คุ้มค่ะ มันไม่แน่ว่าจะไปรอดหรือไปไม่รอด ดังนั้นอย่าเริ่มต้นด้วยการต้องลงทุนซื้อตึก ถ้าได้เช่าตึก หรือมีตึกของตัวเองอยู่แล้ว และอยู่ในทำเลที่ดี นะครับ ก็สามารถเปิดร้านได้ แต่ถ้าอยู่ในทำเลไม่ดี ต้องสร้างชื่อเสียงให้กับร้านของตัวเอง แล้วก็สามารถส่งออนไลน์ได้ มันอยู่ตรงที่ว่าการที่เราจะทำร้านอย่างนี้ เรามีอะไรในตัวเราที่จะเป็นสตอรี่ไหมนะคะอ่ะขอยกตัวอย่าง น้องคนหนึ่ง นะคะ ชื่อเล่นชื่อบีม เป็นคนที่เคยเข้าประกวด การทำอาหารหวาน แล้วได้เป็นแชมป์ประเทศไทย น้องจึงไปเปิดร้านทำเบเกอรี่ อยู่ที่สัตหีบ นะคะ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะชื่อร้านใบไม้ ปรากฏว่า น้องเป็นคนที่ทำขนมหวานได้อร่อย หน้าตาสวยงาม ก็ปรากฏเป็นอาชีพ และความที่น้องเองนั้นเนี่ยเป็นผู้ชนะการประกวดอาหารหวานมาเนี่ยนะครับ น้องมีโอกาสได้เป็นอาจารย์สอนหนังสือมหาวิทยาลัยสำหรับคณะที่มีการเรียน เรื่องของการพัฒนาอาหารค่ะ อีกรายหนึ่ง โอ้โหอ่านเรื่องเขาแล้วทึ่งมากเลย นะครับ เป็นคนเรียนไม่เก่ง แม่จึงบอกว่า ไม่ให้เรียนแล้ว เรียนต่อไปก็คงสอบตก ให้เลือกเอา ว่าจะเรียนทำผมหรือจะเรียนทำอาหาร ก็ปรากฏว่า เธอเลือกที่จะไปเรียนทำอาหาร ไม่เรียนทำผม พอไปเรียนอาหารก็มีทางเลือกอีกสองทาง จะเรียนอาหารคาวหรือจะเรียนอาหารหวาน เธอเองนั้นอยากจะเรียนอาหารหวาน แต่แม่นั้นอยากให้เรียนอาหารคาว เธอก็ตามใจแม่ด้วยการไปเรียนอาหารคาว จนจบหลักสูตรอาหารคาว เธอก็ขอแม่ว่าขอตามใจตัวเอง ก็ไปเรียนทำอาหารหวานด้วย พอเรียนทำอาหารหวานเสร็จเข้าประกวดค่ะ เพราะตอนนี้รายการโทรทัศน์ที่ประกวดการทำอาหารมีเยอะแยะ เธอก็เข้าประกวด สุดท้าย เธอก็ชนะการประกวด เธอจึงไปตั้งร้านทำขนม ถึงแม้จะมีขนมหลายอย่างขาย แต่เธอสร้างจุดเด่น ด้วยการทำครัวซองค่ะ เป็นครัวซอง เพลนเพลนเป็นครัวซองที่ใส่หน้านู่นเติมหน้านี่เยอะแยะไปหมด เชื่อไหมว่าตอนนี้ถ้าสั่งซื้อวันนี้ อาจารย์เสรีต้องรออีกประมาณ2 สัปดาห์ถึงจะได้กินค่ะ เพราะที่เธอทำอยู่นั้นคนจองเต็มไปหมด แค่ทำให้ได้ตามคิวที่จองแต่ละวันนั้นเนี่ยมันทำให้คิวล้นไปเป็นสัปดาห์ไปเป็นเดือนเลยนะคะนี่คือการที่ใช้ความสามารถในการที่จะเปิดร้านอาหารหรือร้านทำขนมค่ะ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาลหวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
ส่วนร้านอาหารถ้าใครจะเปิดนะครับ ขอแนะนำนะคะเปิดเป็นร้านอาหารจานเดียวค่ะ ถ้าเราจะทำร้านอาหารอย่าทำอาหารตามสั่งนะคะ ยุ่งยากมากจะต้องสต็อกของเยอะมาก แต่ถ้าเกิดเราทำอาหารจานเดียวมันสต็อกของอย่างเดียวนะครับ เราลองดูซิว่าเราทำอะไรได้อร่อย ถ้าเราทำอะไรได้อร่อยเราก็เลือกทำอย่างนั้น สมมติอย่างอาจารย์เสรีจะทำนะอาจจะเป็นร้านข้าวมันไก่ ร้านข้าวซอยนะร้านขนมจีนน้ำพริกน้ำยาน้ำซุปแกงเขียวหวานนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าเราทำแล้วมันอร่อย เราก็จะทำร้านแบบนี้ หรือยิ่งถ้าเกิดเราเป็นคนท้องถิ่นทำอะไรได้สักอย่างหนึ่ง อย่างเช่นอาจารย์เสรีเป็นคนแม่สอด มีอาหารอันหนึ่งที่คนแม่สอดขายและที่อื่นไม่ขายเรียกว่ากระบองจ่อนะคะเป็นการใช้ผัก ชุบแป้งทอดแล้วกินกับน้ำจิ้มที่ใกล้เคียงกับน้ำจิ้มเต้าหู้แต่ว่าอร่อยกว่านั้น เราก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะเอาละค่ะนี่คือการแนะนำได้อีก2อาชีพนะคะคือการเปิดร้านและการขายของออนไลน์ค่ะสวัสดีค่ะ